สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ มาดูตะไคร้นี่ ตะไคร้ ปีนี้ป้าบัวซื้อกินตลอดทั้งปีค่ะ ซื้อครั้งละ10 บาทเนาะแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้ ป้าบัวก็เลยมีแนวคิดอ้าวอย่างนั้นเราก็มาปลูกกินดีกว่า ก็เลยเนี่ยค่ะ มีกระถางเก่าๆที่เมื่อก่อนป้าบัวก็ปลูกไม้มงคลเนาะก็รื้อค่ะรื้อไม้มงคลมาปลูกรวมกัน ก็เนี่ยค่ะ ซื้อตะไคร้มาป้าบัวก็เอาแช่น้ำไว้ วันนี้ป้าก็จะมาปลูกค่ะ ปลูกใส่กระถางนี่ตั้งไว้เนาะแล้วก็รดน้ำค่ะ ตะไคร้นี่ชอบ แดดเต็มวันค่ะ ชอบกลางแจ้งเนาะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะ ดิเอากระถางละกี่ต้นดี หนึ่ง กระถางละ สาม สองก็ได้ นี่ ค่ะนี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็เป็นกอขึ้นมา ดินก็เป็นดินเก่า <laughs> ดินเก่าปลูกนู่นปลูกนี่อ้าว นี่ค่ะ ปลูกง่ายสุดคือตะไคร้นี่แหละค่ะ แต่ที่แล้วมาก็ไม่ได้ปลูกเนาะเนี่ยค่ะ เรามาปลูกตะไคร้กันค่ะ อันนี้3ต้น ค่ะ ป้าเอานี้นำทางก่อนนี่กลัวรากเขาหัก เนี่ยค่ะ ดินเก่าดินหมัก ตะไคร้นี่ก็กินตลอดอยู่แล้วค่ะ ทุกวัน บางวันเราแกงบางวันเราต้มเนาะเนี่ยค่ะ ป้าก็ซื้อกินตลอด นี่ค่ะ เอาแช่น้ำไว้ก่อนนี่แตกรากแบบนี้ ค่ะ รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาไปตั้งตากแดดไว้เลยค่ะ รดน้ำทุกวันเช้าเย็น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าบัวก็ปลูกตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปตั้ง ไว้นู่นค่ะ ข้างรั้วนู่นค่ะ แดดเต็มวันเนาะค่ะ คลิปนี้ป้าบัวก็พาปลูกตะไคร้ค่ะ ง่ายสุดคือปลูกตะไคร้เนาะถ้าไม่ปลูกก็ไม่มีกิน <laughs> แต่ปลูกก็ปลูกง่ายค่ะ ถ้าไม่ปลูกก็ไม่มีกินค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ